พันเอกฟาร์มเกษตรง่ายๆกับนายพันเอกสวัสดีครับ คลิปนี้มาทำอาหารจานด่วนให้กับพืชของเรากันครับ สูตรนี้ใช้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงครับ เรียกได้ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ใช้งานได้ สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือน้ำแช่ขี้วัวครับ ในขี้วัวจะมีไนโตรเจนเยอะ ถ้าเราเอาขี้วัวแห้งมาแช่น้ำแล้วทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง ในน้ำก็จะมีไนโตรเจนละลายออกมา เราสามารถนำน้ำนี้ไปใช้รดพืช น้ำแช่ขี้วัวนี้มีความเข้มข้นมาก คล้ายกับการละลายปุ๋ยยูเรียในน้ำ ไนโตรเจนในน้ำขี้วัวจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของกิ่ง ก้าน ใบ ราก และเพิ่มโอกาสในการดูดซับแร่ธาตุเพื่อการสะสมอาหารของพืชครับ พืชก็จะตอบสนองทันทีอย่างผิดหูผิดตาครับ และมีความสมบูรณ์มากขึ้นในเวลาอันสั้น การที่ให้แช่ไว้ 24 ชั่วโมง จะยังไม่ทำให้เกิดความเป็นกรดครับ จึงสามารถนำไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องเจือจาง 200 เท่าแบบน้ำหมักชีวภาพที่มักจะเป็นกรดเนื่องจากการหมักไว้มากกว่า 30 วันครับ วิธีการทำก็คือ เราจะใช้ขี้วัวแห้ง 1-2 กำมือ ใส่ลงในถังน้ำ 10 ลิตรนะครับ แช่ไว้ 24 ชั่วโมง ท่านใดที่สามารถหาผ้าขาวบาง หรือตาข่ายมาห่อขี้วัว แล้วค่อยนำไปแช่ในถังน้ำก็จะง่ายต่อการแยกขี้วัวกับน้ำครับ หลังจากแช่น้ำไว้ข้ามคืนหรือประมาณ 24 ชั่วโมงแล้ว น้ำก็จะมีสีแดงของน้ำขี้วัวออกมา เราก็จะตักเอาเฉพาะน้ำไปใช้รดพืช ส่วนกากขี้วัวที่แยกออกมาจากน้ำก็จะสามารถนำไปใช้ทำใหม่ได้อีกหลายๆรอบครับ หรือนำไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเก็บไว้ผสมกับดินปลูกก็ได้ครับ น้ำแช่ขี้วัวให้เก็บไว้ใช้แค่ 7 วันนะครับ รีบใช้ให้หมด เวลาเก็บในขวดก็ไม่ต้องปิดฝาครับ อัตราส่วนในการนำไปใช้สำหรับไม้กระถาง เราจะใช้ในปริมาณ 1 แก้วน้ำดื่มครับ ลดลงดินอย่าให้ถูกใบ 2-3 เดือนให้สักครั้งก็พอนะครับ ใส่บ่อยกว่านี้พืชอาจจะสำลักธาตุอาหารได้ ต่อไปจะเป็นผักกินใบ เราจะใช้ต้นละครึ่งแก้วน้ำดื่มนะครับ รดอาทิตย์ละครั้ง รดลงดินอย่าให้ถูกใบเช่นกันครับ สำหรับกล้าผักเราจะเจือจางสัก 10 เท่านะครับ กล้าผักของเราจะได้ปลอดภัยครับ ส่วนไม้ผลที่โตแล้วก็สามารถรดได้ครั้งละมากๆนะครับ รดครั้งละ 5-10 ลิตร ปีละ 3-4 ครั้ง น้ำแช่ขี้วัวเหมาะกับการรดลงดินให้รากพืชนะครับ ไม่เหมาะแก่การนำไปฉีดพ่นที่ใบ เพราะเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อราที่ใบได้ และถึงแม้ว่าไนโตรเจนในน้ำขี้วัวจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช แต่เราก็ไม่ควรพึ่งพาน้ำไนโตรเจนเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะเสี่ยงต่อการบ้าใบของพืชได้ ถ้าใส่มาก ใส่บ่อย ไม้ผลก็อาจจะบ้าใบ ไม่ออกดอกออกผลได้ครับ ถ้าผักใบเราเอาไปรดมากๆก็อาจจะตายได้นะครับ และเสี่ยงต่อการขาดธาตุอาหารอื่นๆได้ ลองไปทำใช้กันดูนะครับ หากสงสัยหรือทำแล้วได้ผลอย่างไร มาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ หากชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่และมีประโยชน์ โปรดแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ใหม่ๆที่จะนำมาแบ่งปันกันครับ เกษตรง่ายๆกับนายพันเอก สวัสดีครับ